เล่มแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะ แบบฝึกหัดที่ สี่จุดหก ค่ะ โจทย์บอกว่าไงคะอ่าขยายหน่อยนะคะ อ่า แบบฝึกหัด สี่จุดหก เขียนอัตราส่วนจากข้อความต่อไปนี้อ่าข้อที่หนึ่งค่ะ โจทย์บอกว่าไงคะ ซื้อถุงเท้าห้าคู่ แถมถุงเท้าหนึ่งคู่อ่าจะเขียนเป็นอัตราส่วนได้ยังไงคะ หนูสามารถเขียนได้หลายอย่างเหมือนกันนะคะ ครูยกตัวอย่างนะคะอัตราส่วนของจำนวนถุงเท้าที่ซื้อต่อจำนวนถุงเท้าที่แถมค่ะ ถุงเท้าที่ซื้อเท่าไหร่คะห้าคู่ ต่อถุงเท้าที่แถมเท่าไหร่คะหนึ่งคู่ อัตราส่วนเป็นห้าต่อหนึ่งนั่นเองนะคะห้าต่อหนึ่งง่ายไหมคะ เขียนตามโจทย์ได้เลยค่ะ ต่อไปหรือ อัตราส่วนของถุงเท้าที่แถมค่ะ เอาแถมขึ้นก่อน ต่ออัตราจำนวนถุงเท้าที่ซื้อจำนวนถุงเท้าที่ซื้อก็คือหนึ่งต่อห้าใช่ไหมคะ เอาที่แถมขึ้นก่อน แค่นี้เองค่ะหนึ่งต่อห้ากับห้าต่อหนึ่งง่ายไหมคะ ไม่ยากเลยนะ ต่อไปมาดูข้อสองเลยค่ะ ข้อสองโจทย์บอกว่าไงคะ นักวิ่งคนหนึ่งใช้เวลาหกนาที วิ่งได้ระยะทางหนึ่งกิโลเมตร เขียนเป็นอัตราส่วนได้ยังไงคะ อัตราส่วนของระยะทางเป็นกิโลเมตร กิโลเมตรก่อน ได้ไงคะหนึ่งกิโลเมตรใช่ไหมคะ ต่อค่ะ ต่อ ต่อ นี่ ต่อ เป็นเวลาเป็นนาที เวลาเป็นนาทีเท่าไหร่คะหกนาทีได้อัตราส่วนเป็นหนึ่งต่อหกนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยเนาะ เห็นไหมคะ เอาโจทย์มาแปลงเป็นอัตราส่วนนะคะ หรือ อัตราส่วนของระยะทางต่อเวลาเขียนเป็นหนึ่งกิโลเมตรต่อหกนาทีนั่นเองนะคะ อัตราส่วนของระยะทางนี่โจทย์ก็เขียนระยะทางเท่าไหร่คะหนึ่งกิโลเมตรก็เขียนเต็มๆไปเลยหนึ่งกิโลเมตรต่อเท่าไหร่คะ เวลาก็คือเวลากี่นาทีคะหกนาทีก็เขียนเวลาไปเลยหกนาทีหนึ่งกิโลเมตรต่อหกนาทีอย่างนี้นะคะ เอาโจทย์มาแปลงเป็นอัตราส่วนไม่ยากเลยนะ ต่อไปมาดูข้อสามนะคะ ข้อสามโจทย์บอกว่าไงคะ การจัดรายการเพลงของสถานีวิทยุแห่งหนึ่ง เปิดเพลงสิบนาที โฆษณาสองนาที เขียนเป็นอัตราส่วนได้ยังไงคะ อัตราส่วนของระยะเวระยะเวลาที่เปิดเพลง ระยะเวลาที่เปิดเพลงเท่าไหร่คะสิบนาทีต่อระยะเวลาโฆษณาเท่าไหร่คะสองนาทีก็คือสิบต่อสองนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย หรือ อัตราส่วนของระยะเวลาที่โฆษณา โฆษณาเท่าไหร่คะสองนาทีต่อระยะเวลาที่เปิดเพลง เปิดเพลงเท่าไหร่คะ เปิดเพลงสิบนาที ก็เขียนเป็นสองต่อสิบนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ อ่ามาดูต่อนะคะ ข้อสี่ค่ะ ข้อสี่โจทย์บอกว่ายังไงคะ แม่ผสมน้ำหวานโดยใช้น้ำหวานเข้มข้นสองแก้ว ผสมกับน้ำเปล่าห้าแก้วนั่นเขียนเป็นอัตราส่วนได้โดยอัตราส่วนของปริวปริมาณน้ำหวานเข้มข้น ปริมาณน้ำหวานเท่าไหร่คะสองแก้วต่อน้ำเปล่าเท่าไหร่คะห้าแก้วก็คือสองต่อห้านั่นเองใช่ไหมคะ หรืออัตราส่วนของน้ำเปล่าเท่าไหร่คะห้าแก้วต่อน้ำหวานเข้มข้นกี่แก้วคะสองแก้วค่ะ สลับกันเองห้าต่อสองนะคะ ไม่ยากเลยเนาะเห็นไหมคะ เอาโจทย์มาทำเป็นอัตราส่วน ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายข้อห้าเขาบอกว่าไงคะ ค่าเข้าชมนิทรรศการภาพวาดคนละสามสิบบาท คนละแสดงว่าหนึ่งคนเนี่ยต่อสามสิบบาทใช่ไหมคะอ่าอัตราส่วนของค่าเข้าชมเป็นบาทเป็นบาทเท่าไหร่คะสามสิบบาทต่อจำนวนผู้ชมจำนวนผู้ชมเท่าไหร่คะหนึ่งคนไงคะคนละใช่ไหมคะคนละก็คือหนึ่งคนนั่นเองสามสิบต่อหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อไปหรืออัตราส่วนของค่าเข้าชมค่าเข้าชมเท่าไหร่คะสามสิบบาทต่อจำนวนผู้ชมเป็น เขียนเต็มๆไปเลยสามสิบบาทต่อหนึ่งคนนะเขียนหน่วยไปเพิ่มแค่นั้นเองค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะหน้านี้ง่ายมากเลย